มาร์ติน โอเดการ์ด กัปตันทีมอาร์เซนอลมองว่าการดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเรื่องที่ต้องสู้กันอย่างดุเดือดอยู่แล้วเพราะทั้งสองทีมมีความเป็นอริกันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ปืนใหญ่โดนเรือใบสีฟ้าปาดหน้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปสองฤดูกาลหลังสุดแถมการเจอกันเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาก็มีจังหวะปะทะกันเดือดระหว่างเกมและหลังจบเกมยังมีวลี Stay Humble ที่กลายเป็นประเด็นให้พูดถึง โอเดการ์ดพูดถึงเรื่องนี้ว่าผมคิดว่าในวงการฟุตบอลเกมแบบนี้มันเต็มไปด้วยอารมณ์ร่วมอยู่แล้วอะดรีนาลีนมันพุ่งพล่านเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในสนามแล้วพอคุณเดินออกไปข้างนอกมันก็จบลงแค่นั้น กัปตันทีมปืนใหญ่ยังมองว่าเกมระดับนี้เป็นเรื่องปกติที่จะต้องใส่กันเต็มที่ผมไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกนะมันเป็นเกมที่มีความเป็นอริกันสูงคุณต้องแข่งขันและทำให้ดีที่สุดมันก็ต้องมีความเข้มข้นเป็นธรรมดาบางครั้งมันอาจมีจังหวะเดือดกันบ้างแต่นั่นคือสิ่งที่ฟุตบอลควรเป็น หลังจากนั้นนักเตะหลายคนก็รู้จักกันดีจากทีมชาติไม่ว่าจะเป็นอังกฤษบราซิลหรืออย่างผมกับเออร์ลิงแต่ในสนามกับนอกสนามมันเป็นคนละเรื่องเลยนะตอนลงไปเล่นมันคือการต่อสู้ที่ดีมากจริงๆแฟนๆแมนซิตี้และอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ